สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันกับแองจี้และกับชีวิตชอบเที่ยวนะคะ
สวัสดีค่ะ อีจริงค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ริมแม่น้ำเลยนะคะ
คือร้านอะไรเอ่ยอยู่ตรงไหนจ๊ะ
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน Siam Yacht Club เป็นร้านเปิดใหม่ของที่โรงแรม Royal Orchid Sheraton
ใช่ แล้วตรงนี้คือวิวดีมาก ตอนนี้ลมดีมาก
ใช่ใช่
แล้วข้างหลังก็คือสวยงามแบบป้งเป้งป้งเป้งกันไปหมดนะคะวันนี้เราก็จะพาทุกคนมาลองชิมร้านอาหารเปิดใหม่
ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่โรงแรมค่อนข้างเก่านิดนึง
ใช่ <chuckles>
นะคะว่า
แต่ร้านเขาไม่เก่าเลยนะ
แต่ร้านไม่เก่าเลยร้านใหม่มากนะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนมาชิมกันว่าร้านอาหารร้านเปิดใหม่ในโรงแรมเก่าของเขาเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะถ้าพร้อมเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ
ไม่เก่ามาใหม่มาก ใช่ค่ะ ไปเลยค่ะ
ระหว่างนี้นะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนว่าเราสั่งอะไรไปบ้างนะของยังไม่มาเราสั่งอะไรไปบ้างจ๊ะเมื่อกี้
ใช่ค่ะ วันนี้คือเราสั่ง Oyster Fin de Claire ไปทีนี้คือแองจี้ก็ชอบพี่จริงก็ชอบก็เลยสั่งไปเลย6ตัว
คนละสามไปแล้ว
ใช่ค่ะ
เฉียบแล้วอะไรอีกคะ
นอกเหนือตรงนั้นเขาบอกว่าเขาแนะนำว่ามันเป็นแบบซุปฮอกไกโด scallop เราก็เลยอยากลองดูว่ามันเป็นยังไง นะคะ ยังไม่หมดนอกเหนือตรงนั้นนะคะ เราชิมแบบ <tsk> มันมีตัวหนึ่งมันเป็น Iberico pork แล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมเตาอะเราก็เลยอยากจะดูว่ามันเป็นยังไง ก็เลยแบบอันนี้มาอีกหนึ่ง
อีกหนึ่ง
นะคะแล้วสั่งสลัดไปอีก
สี่ละ
สลัดตัวเนี้ยเขาบอกว่าเป็นแบบเหมือน light ๆเราก็เลยลองสั่งเพราะว่าปกติตอนเย็นเราต้องกินสลัดเนาะก็จะเป็นชื่อสลัดบล็อกโคลินี่
เดี๋ยวไปรอดูกันแล้วอะไรอีกหมดยัง
ใช่ค่ะ ยังไม่หมดยังไม่หมดแล้วก็จะมีสั่งตัวที่มันเป็นเหมือน snack อะเออ snack ใช่
ที่หน้าตามันแบบน่ารักมากเดี๋ยวพาทุกคนดู
คือตัวหนึ่งอะมันเป็นซีฟู้ดเทมปุระแต่อีกตัวหนึ่งบอกตรงจำชื่อไม่ได้เธอเออมันจะเป็นแบบเล็กๆๆๆอะไรอย่างเงี้ย
โอเคไม่เป็นไรก็ อีกไป5อย่างครบยัง
เมื่อกี้จะสั่งเพิ่มอีกนะ
เขาบอกพนักงานบอกว่าเบรกบอกว่าพี่มันค่อนข้างเยอะไปแล้วเดี๋ยวจะไม่ไหวนะคะก็เดี๋ยวเราไปลองชิมกันละกันค่ะเดี๋ยวไปดูกันทั้ง5เมนูนี้กันค่ะ
พอก่อน <chuckles>
มาค่ะทุกคนมากันที่ตัวแรกนะคะซึ่งก็คือขออนุญาตยกให้ดู น้องฟินเดอร์แคลร์น่ากินมากมาเป็นถาดอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็หอยนางรมตัวใหญ่มาก
จริงๆเขามีราคา3 6แล้วก็9นะแต่ว่าฉันสั่งแบบ6ตัวให้เธอ
โอเคค่ะ
ใช่
ก็หอยนางรมจริงๆแล้วเรารู้ส่วนตัวเรารู้สึกว่าฟินเดอร์แคลร์เป็นหอยนางรมที่แบบสำหรับใครที่ไม่ได้ชอบหอยนางรมมากคุณจะไม่ได้รู้สึกตกใจกับน้องเพราะว่า
ใช่ ใช่ๆ
รสชาติเขาจะไม่หนักหน่วงอรไทยจนเกินไปนะคะเวลากินนะคะขออนุญาตใช้ดินกระดาษทิชชู่เขาก็จะกินกับตัว
ใช่ไม่หนักเกินไป
vinegar นะคะเนาะ ใส่ลงไปนะคะ
แล้วเขาก็เสิร์ฟมาพร้อมกับตัวเนี้ยเลมอนไหม
แล้วก็เลมอนนิดหนึ่ง
ใช่ๆเลมอนนิด
นิด เราก็กินได้เลยซึ่งจริงๆเขามีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้ด้วยแต่เราขอกินแบบ
ไม่เลยไม่แต่ฉันกินแบบน้ำจิ้มซีฟูด
original นะคะ เชิญเลยเราจะชอบกินแบบ
ฉันชอบน้ำจิ้มซีฟูดฉันก็กินแบบอย่างงี้นะคะ
อุ๊ย นิ่มหอยมันแบบเนื้อมันเยอะอยู่นะ ไม่ได้เป็นแบบตัวเล็กๆนะคะ
ใช่ แล้วก็จะมีส้อมเขาเสิร์ฟมาพร้อมส้อมอันเล็กๆแบบนี้นะให้เรากินได้เลย
ใช่
ก็คือแบบเขาบอกว่ามันสดมาก
อุ๊ยสดมากจริงๆ เพราะถ้าเกิดไม่สดอ่ะมันจะแบบไม่ได้
คือร้านเนี้ย เขาบอกว่าอะไรป่ะแองจี้เขาบอกว่าร้านเนี้ยเขาจะแบบใช้วัตถุดิบไม่เหมือนร้านอื่นที่โรงแรมนะ
หรอ
เขาจะสั่งแยกมาเลยเพราะเป็นพรีเมียม
อ๋อหรอ ก็คือโรงแรมไอ
ใช่
ห้องอาหารอื่นในโรงแรมก็จะไม่เหมือนกับร้านนี้
ใช่คือวัตถุดิบก็จะไม่ได้พรีเมียมขนาด อาโอเคเดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวก่อนนะ
เลิศนะคะเดี๋ยวเราจะ
ขออนุญาตแกะไม่ออกดิฉันแกะไม่ออกค่ะ
แกะไม่ออกเหมือนกัน โอเค
โอเคมานี่
มาชิมกัน
มาชิมกันเลยค่ะ อื้อฮือ
อืม
อร่อยมาก
ดีมาก
อร่อยมากจริงๆ
หวานเจี๊ยบเลยอ่ะไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ
อื้อฮือ อร่อยมากคือแบบไม่คาวเลยอะ สดสุดๆสุดยอดอะคือบอกทุกคนเลยนะคะว่ามาปุ๊บอันเนี้ยต้องสั่งเลยอะอืมจริง
อืม จริงฟินแคร์ที่นี่คือดีมากไม่มีกลิ่นเลย
อืม
บางที่มันยังแบบ มันถ้ามันไม่สดเนาะหอยนางรมมันก็จะมีกลิ่น
นี่ถ้าไม่ติดตอนเย็นนะฉันสั่ง12อันเลยนะ
อืม
<laughs>
เย็นไว้นะอานนท์
คือปกติเวลาเราไปกินบางที่อะหอยมันจะไม่ค่อยแบบเหมือนไม่ค่อยสดก็มีใช่ๆอันนี้มันเด้งมากมันสดมาก
เนื้อมันจะไม่เด้งขนาดนี้แต่อันนี้คือแบบเด้งดีเลิศผ่านค่ะจะไปต่อกันที่เมนูถัดไป
ต้องมาซ้ำบอกเลยอันเนี้ยซ้ำ เอาอะไรก่อน
โอเคค่ะ ไปต่อกันที่ตอนนี้ทุกอย่างมาพร้อมแบบปรืดทีเดียวเลยนะคะขอเป็น
ทีเดียวเลยใช่ค่ะ
ตัวสลัดไหมเพราะว่า
ได้สลัดเลยสลัด
สลัดน้องก็เป็นแบบสลัดเขาเรียกว่าไงบล็อกโรบล็อกโค something
บรอกโคลีนี่สลัด
ก็คือบรอกโคลีนะคะสลัดนี่มีตะเกียบมาให้ด้วย
อา ใช่ ได้ค่ะ คีบเลยไหม
ขออนุญาต กวักให้ดูนะคะ ที่ด้านในเนี่ยจะเป็นแอปเปิล
มันเหมือนมันเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่ารวมๆกัน
feel แบบ มีแบบ fruit salad นะทุกคนคือ
อันนี้ดูเบาดีนะฉันชอบ
ขออนุญาตนะ เดี๋ยวใช้ช้อนแบบ ตักให้ดูนะคะว่าเขามีอะไรบ้างด้านในนะคะ ก็จะมีเป็นบรอกโคลีนะคะ มีมะม่วง มีอะโวคาโดนะคะ มีแอปเปิลเขียว แล้วก็มีเป็นผักนะคะ ชิมชิม
โอเคขอบคุณค่ะ มาเลย อืมชอบนะ ไลต์ๆชอบอร่อย
อืม light แบบ light เลย
อร่อยอะอร่อยนะ
ไม่ค่อยชอบส่วนตัวแต่ว่ากินได้
อืม แต่มันจืดๆมันจืดๆ
มันจะแบบ จืดๆ feel แบบ น้ำมันน้ำมัน แต่ light
เครื่องเคียงไหมต้องกินเครื่องเคียงกับเครื่องเคียงไหมเนี่ย
อืมเข้าใจละ
เราต้องกินพร้อมกัน
คือต้องกินทุกอย่างเข้าไปพร้อมกัน
ใช่ๆ
ห้ามแยกกันกิน
มันไม่อร่อย
อืม
อืม คือในหนึ่งคำอะเราต้องได้ความเปรี้ยวของแอปเปิลความหวาน
อืมก็คือ
ของแคนตาลูปของอะไรอย่างเงี้ยให้มันเข้ากัน
ของมะม่วงแล้วก็ความนุ่มมันของอะโวคาโด
ของเอาของมะม่วงใช่ไหม
แล้วก็ความผัก ของบรรดาผักใบเขียวทั้งหลายแหละอร่อยเมื่อกี้คือขอโทษทีตอนแรกกินเข้าไปแล้วแยกกันกินก็เลยไม่อร่อยนะคะ
อืม อืม
ใช่ไปกันต่อที่อันนั้นมะอันนั้นดูแบบ
อืม
ตื่นเต้นตื่นเต้น
อันนี้เราจำชื่อไม่ได้เลยอะ
แต่อันนี้คือเป็นสิ่งที่พนักงานเขาแนะนำนะคะมันคือแบบเขาบอกว่าอร่อยมาก
ชื่อแปลกๆเขาบอกว่าอร่อยมาก
มัน หน้าตามันแบบว่ากรุบกริบมากเลยอะ อ่ะหยิบเองแล้วกัน
แต่จริงๆอ่ะมันเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนมันลาบอะค่ะ เป็นเหมือนลาบแบบ
บอกว่าอร่อยที่สุดก็คือผงลาบค่ะเขาบอกมานะ
ใช่ผงลาบในนี้นี่นะคะ
อืม
อืม
อืมอร่อย ข้าวเกรียบลาบ
กรอบ อร่อยเดียว
อืม ติดเค็มไปนิดนึงแต่โอเค
โดยรวมก็ถือว่าผ่านนะ
นักแบบ อร่อย ไปต่อกันที่ อะไรดีอ่ะ
ขอเป็นเทมปุระได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เทมปุระเนี่ยในหนึ่งจานเขาบอกว่าเป็นซีฟู้ดเทมปุระเขาจะมีกุ้งนะแล้วเขาจะมีปลาฮาลิบัตแล้วตัวเนี้ยมันน่าจะเป็นฉันว่ามันเป็นผักอ่ะเป็นถั่วหรืออะไรใช่
ถั่วฝักยาว
ก็เดี๋ยวลองดูก่อนแต่ว่าเขามีน้ำจิ้มมาด้วยนะเธอ น้ำจิ้มเขาอยู่ตรงนี้
อืม
นี่ค่ะ โอเค ก็เราต้องลองกินดูก่อนเป็นไง อร่อยนะ
ถั่วเขาลืมดึงเส้นออกปะ
<chuckles>
เนี่ยยังเป็นอันนี้อยู่เลยอ่ะ
อืม
ปกติเขาต้องแกะออกเนาะ
แกะก่อนฮะ
เอาเป็นเส้นเลยนะเศร้า
อืม
ตอนนี้ก็คือถั่วลอกเปลือกสุดๆ อืม
แป้งเขาดีนะ
อร่อยค่ะแล้วก็
แป้งดีกรอบ
เราควรชิมเนื้อหน่อยเนาะเราจะมากินแต่ถั่วก็คงไม่ได้
ได้ อืม
ไม่เป็นไรมันแค่น้ำมันมันไหลลงไป ตอนนี้หมูของเราก็คือ สาดกระเซ็น
ขนองอะ
เดี๋ยวขออนุญาตหั่น เทมปุระปลาให้อีจินชิมกันนะคะคนละครึ่ง
ได้ค่ะ
ปลาเขาก็มาเป็นชิ้นใหญ่มากนะเมื่อกี้เราก็แบบชิมไปนะคะ เค็มเค็มเค็ม
หรอเค็มเหรอ อืม
มันไม่เหมือนน้ำจิ้มเทมปุระมันเหมือน ซีอิ๊ว
คือเรารู้สึกว่าตัวนี้มันต้องจิ้มกับมายองเนสอะถึงจะอร่อยอะเดี๋ยวอาจจะต้องขอมายองเนสเขา
อืม อืม
ถึงจะดี
ลองขอได้ไหม
ได้ โทษนะคะขอมายองเนสหน่อยได้ไหมคะ แล้วมันจะเข้ากว่าแต่ตรงนี้เขาบอกว่าเขาทอดมากับอะไรนะเขาบอกว่าเป็นสาหร่ายปะ
อร่อยจริง อร่อยแล้วก็ข้าวเกรียบ
มันเป็นสาหร่ายทอดอะ แต่เราขอชิมสาหร่ายเขาหน่อยนะ
กรอบไหม น่าจะไม่ค่อยกรอบ
มันเป็นแบบนิ่มๆอะลองชิมดู
น่าจะต้องเนี่ยมันน่าจะมาพร้อมกับแป้งอันเนี้ยมันน่าจะต้องกินพร้อมกัน
อืม กินพร้อมกันใช่ไหม
อืม โอเค
แต่ก็ใช้ได้นะคะไม่ได้แย่
เดี๋ยวรอมายองเนสมาก่อนเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คอหมูย่างดีกว่า ไอเบริโก้ pork ดิฉันเรียกคอหมูย่างนะคะ
ใช่
น้องก็คือหน้าตาเป็นคอหมูย่างเลยอะแหละ แล้วก็ต้องจิ้มกับ
เขาจะมีน้ำจิ้มใช่
น้ำจิ้มเนาะ
เขามีน้ำจิ้ม
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
หรอแต่ของเรามันเหนียวต้องกินตรงนี้ อืม
นิ่ม
แต่ตัวเนี้ยเขาเสิร์ฟมาพร้อมกับสลัด สลัดเนี้ยเธอ อาจจะต้องกินสลัดเข้าไปด้วย
น้ำสลัดรสชาติเหมือนในจานแรกเลยอะ
<chuckles> แสดงว่าที่นี่เขาแบบจืดหมด
ไหลๆเหมือนกัน อืม เหมือนเป็นพวกแบบอาหารพวกแบบเมดิเตอร์เรเนียนอะแบบไม่ค่อยปรุงอะ
ใช่ใช่ แต่ว่ามันดูคลีนดีนะมันชอบ
อืม อืมมาอย่างสุดท้าย ก็คือซุปเป็นอย่างสุดท้ายแบบงงๆก็คือชวิงน้องเป็น
หม้อใหญ่มาก
scallop นะคะมีหนึ่งตัวตรงนี้
มีหนึ่งตัวมองเห็นไหม
เท่านั้น ไม่เห็นนะคะเพราะว่าต้องหันท่านี้ถึงจะเห็น
โอเค
นี่นะคะน้องเป็น scallop นะคะ หนึ่งตัวแบบนี้เลยกลิ่นซุปคือ เหมือนซุปซีฟู้ดแบบซีฟู้ดอย่างนี้เลยนะ
เขาบอกว่าตัวนี้มันเป็นเหมือนซุปถั่วเพราะมันเป็นกรีนพี
อ่ะ
โอเค
ขอ test ตัวซุปก่อน
ได้ขออนุญาตเลยนะ ขอชิมเลยนะว่าเป็นยังไง
อร่อย
อร่อยเนอะ
มีทรัฟเฟิล
มันไม่น่าจะอร่อยอ่ะ
oil ด้วย
เหมือนกับจะไม่น่าอร่อย
หน้าตาเหมือนไม่น่าอร่อยแต่อร่อยอันนี้อร่อย
อร่อย ใช้ได้เนอะ
อืม อืม
อร่อยอร่อยอร่อย
ตอนนี้นะคะโอ้โหเราก็คือกินกันเยินมากนะคะเหมือนจะมี
นี่เสิร์ฟเลย
truffle potato scallop เราจะกินอย่างละคำทีละคำเลยเหรอ
กินรวมกันเลยดีกว่าให้มันอยู่ในคำเดียวกันใช่
เราตัดครึ่งแล้วกันอะ
ขึ้นมาอยู่ในคำเดียวกันไหม
โอเค
นี่
นี่นะคะ
นี่ค่ะ
อืม
อร่อยอ่ะ
not bad
อืม ข้างล่างมันเปรี้ยวๆด้วย
scallop ตัวเดียวเลย ซุปหม้อนี้
อร่อย
อืม
อันนี้จะเปรี้ยวๆนิดนึงนะพี่
อืม
อร่อยนะคะใครมาก็เมนูนี้ถือว่า ห้ามพลาด
อืมอันนี้อร่อยแบบว่า
อร่อยอร่อย
หน้าตาดูไม่น่าอร่อยแต่ว่าอร่อย
<chuckles> ใช่ใช่ อร่อยอร่อยค่ะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวร้านอาหารซึ่งตอนนี้มี
อันนี้เพิ่มเติม
ไดไอซ์ส่วนตัวก็คือควันของน้องคอหมูย่างนั่นเองเพราะว่าเขามาเป็นเตานะคะแล้วก็วันนี้เรามาลองชิมกันที่ห้องอาหารเปิดใหม่นะคะของโรงแรม
ใช่ค่ะ Royal Orchid
Royal Orchid นะคะ Sheraton ซึ่งถามว่าเฮ้ยโอเคบรรยากาศดีมากแล้วก็แบบข้างหลังคือสวยงามแล้วลมดีมากนะคะก็อากาศดีสบายๆอาหารก็
Sheraton ดีค่ะ
สบายๆเหมือนกันอาหารมัน light ๆอะแต่ว่าตัวแบบ
ไลท์ๆฉันชอบนะ อร่อย
ความสดเขาเน้นเหมือนขายความสดแล้วก็ขายความแบบไม่ต้องปรุงอะไรเยอะแยะตาม
อืม ใช่
กึ่งๆเหมือนแบบพวกแบบเมดิเตอร์เรเนียนหรืออะไรอย่างงี้นิดนึงนะคะสำหรับใครที่ชอบสายแบบแซ่บซ่าอย่างแองจี้ก็อาจจะแบบได้อยู่แต่ก็ไม่ได้แบบว่าโอ้ว้าวมากอะไรเงี้ยนะคะแต่ก็ไอตัวหอยนางรมเนี่ยคือแบบ
ใช่ๆๆ
oyster คือที่สุด the best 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 นะคะแต่ถ้าสำหรับใครที่ชอบทานแบบอะไร light ๆอยู่แล้วก็อาจจะแบบ happy กับร้านนี้แต่ถามว่าถ้าเกิดซ้ำไหมควรมาซ้ำแล้วก็ที่เนี่ยมันด้วยความที่มันอาจจะเพิ่งเปิดใหม่ คนมันไม่เยอะนะมันไม่ต้องแย่งกันมากินใครที่แบบว่าอยากมาแบบหาที่ออกเดทนั่งคุยๆสบายๆเบาๆจิบ drink
ใช่ค่ะ เบาๆ นั่งดริงก์เบาๆ ดูวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยาอะไรเงี้ย
ดู ใช่ดื่มไวน์คนสักคนละแก้วค็อกเทลสักคนละแก้วที่นี่คือตอบโจทย์คุณแน่นอนค่ะคุณจะมีเวลาคุยกันไม่ได้แบบว่าเป้งปังเป้งปังวงเวงวงเวงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ดีแล้วก็ในเนี้ยจะบอกอีกนิดนึงว่ามีทั้ง
ใช่ๆ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
indoor แล้วก็ outdoor
ใช่ค่ะ ตอนนี้เรานั่งอยู่
เนาะ
outdoor นะ
ใช่ก็จะอากาศแบบคือมันไม่ได้ร้อนแบบเหงื่อซึมอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ถ้าเกิดข้างในก็จะเย็นหน่อย
แต่ฉันว่าหน้าหนาวมันโอเคเลยอะ
ใช่ถ้าหน้าหนาวที่นี่ก็น่าจะแบบเป็นจุดเช็คอินที่ดีแล้วก็ร้านเขาค่อนข้างที่จะกว้างนะคะก็แนะนำละกันสำหรับใครที่กำลังหาที่ลงอยู่ว่าอยากไปร้านนี้ใหม่ๆนะคะในกรุงเทพแบบริมแม่น้ำเจ้าพระยาหรือแบบเบื่อห้างแล้วอะไรอย่างงี้เนาะก็
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สามารถมาที่นี่ได้นะคะที่ห้องอาหารอะไรนะขอชื่ออีกทีซิ
ห้องอาหาร Siam Yacht Club ค่ะ
ใช่ค่ะที่โรงแรม Royal
Royal Orchid Sheraton อยู่ตรงสี่พระยานะ
Orchid Sheraton ค่ะ ใช่เลยค่ะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้แองจี้และ
อีจินค่ะ
ก็ต้องขออนุญาตลาไปจัดการกินทุกอย่างก่อนตอนนี้ควันขึ้นขโมงโฉงเฉงนะคะไอตัวไอเบริโก้ก็คือจะไหม้แล้วนะคะขออนุญาต
<chuckles>
ไปสวบต่อก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปกันแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย
ค่ะ ค่ะ